สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพผอ.ศศิพัชร สินสโมสรผอ.ผู้เสียสละจากเหตุการณ์ที่ชายวัย สิบแปด ปีคลั่งบุกเข้าไปภายในโรงเรียนก่อนที่จะใช้อาวุธทำร้ายทั้งผอ.และนักเรียนค่ะโดยเมื่อช่วงเวลาตีสองหกนาทีที่ผ่านมาได้รับข่าวร้ายว่าผอ.ศศิพัชร สินสโมสรจากไปอย่างสงบเนื่องจากอาการเสียเลือดมากอวัยวะภายในของผอ.ได้รับบาดเจ็บรุนแรงมีบาดแผลถูกยิงที่หน้าอกด้านซ้ายข้างลำตัวกระสุนทะลุจากซ้ายไปขวาและบนลงล่างซึ่งแพทย์ได้ทำการรักษาอย่างเต็มที่แล้วขณะที่ทางโรงเรียนพาตงประธานคีรีวัฒน์ได้โพสต์แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของผู้อำนวยการศศิพัชร สินสโมสรแม้ว่าเราจะสูญเสียท่านไปแต่ความทรงจำและความดีที่ท่านได้ทิ้งไว้จะยังคงอยู่ตลอดไปและสำหรับกำหนดการพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพิธีสวดพระอภิธรรมและพิธีพระราชทานเพลิงศพจะจัดขึ้นที่วัดยุงทองตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะวันนี้ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกาจะมีการลดน้ำศพนะคะหลังจากนั้น สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมค่ะพิธีสวดพระอภิธรรมจะมีไปจนถึงวันจันทร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะแล้วหลังจากนั้นวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพผอ.ศศิพัชร สินสโมสรค่ะ